สวัสดีนะตกปลาและ FC ทุกท่านครับ วันนี้มาตกชะโดด้วยเหยื่อปลาไหล
ลองถนอมลงมา
ปลาตอง แล้วก็อกไก่ครับผมสามเหยื่อครับวันนี้ มาลองดูว่ามันจะกินเหยื่อไหนครับผม
หมายเดิมครับหมายเดิมหมายเดิม
ครับ หมายเขื่อนปลายพญาครับนี่ครับนาโทนครับ
หมายเดิมครับ
ครับนาโทน แล้วก็
หมายเดิมนาน
เสียนตุนครับกำลัง เพิ่มลมเรือยางอยู่ครับ มากัน3คนครับวันนี้ ครับหมายครับ ตีหน้าดินครับผมพาเรือไปหย่อนไว้ใน ตามซอกบัวครับผม คอยติดตามครับ สามเหยื่อปลาไหลปลาตองและก็อกไก่ อกไก่เลือดหมูครับ มันจะกินเหยื่อไหนครับผม นี่ครับ เหยื่อปลาตองเหยื่อปลาไหล แล้วก็อกไก่ นี่ครับสามเหยื่อ เดี๋ยวลองดูครับจะกินเหยื่อไหน คอยติดตามดูครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้แล้วก็ดูที่ปลายคันนะครับ มันจะเปิดหน้าลอกทิ้งไว้ให้สายไหล ปลายคันจะเห็นครับ
เอาเลยครับเอาเร็วเร็ว
เนี่ยนี่วะทุน
สายไหลของพี่
เอาแล้วนะครับ ครับ ปลาตองกินก่อนเพื่อนครับผม ครับสายวิ่งครับ ปลาโทนจะอัดแล้วครับ อัดยก อยู่ไหม ปลาโทนว่าอยู่ครับ ครับ หมายลุกครับหมายลุกเดี๋ยวอัด อยู่ครับอยู่ครับตัวนี้ หมายลุกต้องใจเย็นหน่อยครับ มาแล้ว
หลุดวะ
หลุด หลุดครับเห็นว่าหลุด
อันนี้เราไปกินเลย
เอาไปตองไปกินด้วยครับ ยังอยู่
โอ้ ตึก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 อยู่
ปลาตัวตึงตืบด้วยป่ะ
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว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 
เอาอีกครับอีกครับเอาคันสองครับ เมื่อกี้หลุดครับ เมื่อกี้หลุด เมื่อกี้อีกคันหนึ่งครับยังไม่ได้ตั้งเลย
มาขอ
สายวิ่ง สายวิ่งครับ อยู่ไกลหน่อยครับ สายครับนั่นสายครับสายวิ่ง ทนเตรียมตัวแล้วอีกครับ อัดอีกครับทีนี้ปลาตองเหมือนเดิมครับ เมื่อกี้หลุดตัวนี้ไม่รู้อยู่ไหมครับ
อยู่ตัวนี้
อยู่ไหมครับนาโทน อยู่ครับนาโทนว่าอยู่ เมื่อกี้หลุดแก้มือได้สำเร็จครับไม่ถึง1 นาทีครับกินคันที่สอง มาแล้วครับโยกมาแล้วครับโยกมาแล้ว หมายลุกครับป่าบัวหนาครับ
อยู่ป่ะตัวนี้ มาอยู่ไปมาแล้ว
อยู่ครับอยู่ครับตัวนี้
มาแล้ว มาแล้วหักเลย
เมื่อกี้หลุดครับ
ดึงเร็วเลยบาดเนี่ย ลอยบวมเลย
นะครับ ได้แก้มือไม่ถึง1 นาทีครับปลาตองครับ โอ้เสียงครับหมายลุกครับตัวนี้ หมายลุกครับ
มาอยู่ มาอยู่
มาครับ ครับนาโทนลากผา หญ้าหนาๆนี่ครับ
มันดึงเลย
เหนื่อยครับนาโทนเหนื่อย
ว่าไงตึ้ง
อย่าเข้ามา
ดึงถอย กดหนาลอก
ดีๆแม่เด็กอะ
มันมาเกาะตัวนี้นั่น
เดี๋ยวนะลอง
มาแล้วครับมาแล้ว
หลังไม้โหลดเรือโหลดฉันมาก
หนาครับ
มาแล้ว
มาละ
แล้วครับมาแล้ว เล่นโหดเลยครับ ดูหญ้าครับ แก้มือได้สำเร็จครับตัวนี้ ตัวแรกกินไม่ถึง1 นาทีกินขั้นที่2ครับปลาตองครับ
โอ้ไฟสวย
ลากขึ้นมาเลยครับ ครับไซส์ประมาณ3 โลครับ
ตาม
เห็นตูนมาโซ่หน่อยครับ นี่ครับ เกือบ3ครับน่าจะ2 กว่าๆน่าจะไม่ถึง3ตัวนี้ โอ้ปลาตอง
แสดงว่าเขาเป็นคู่เว้ยเนาะ
ตุน ถือปลาตองไหม
สอนเยอะ
นี่ครับคันแรกยังไม่ได้ เพิ่งเอาขึ้นนะกินคันที่2เลยครับ ไหนเหยื่อนี่ครับปลาตองครับก่อนเพื่อนปลาไหลปลาตองก็อกไก่ครับผม ครับ ไซส์เกือบ3 โลครับตัวนี้ ครับนาโทนครับเขียนโทนครับ ครับคอยติดตามอีกครับผม
น่าเฮ้ย
กินเร็วมากครับปลาตองครับ
โอ้ สองขั้นซ้อนเลยเนาะ
กินคันแรกหลุดคันที่2ต่อครับ เดี๋ยวติดตามครับปลาไหล ยังเหลืออกไก่แล้วก็ปลาไหลยังไม่กินปลาตองกินก่อนเพื่อนครับผม
ไม่มีพลังเลย มากันมากัน
นาโทนเหนื่อยก็อย่างนั้นครับนาโทนเหนื่อย นาโทนไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันนานครับ วันนี้มา ครั้งแรกนานๆมาทีได้เลยครับ ครับคอยติดตามดู ตกหน้าดินครับวันนี้
พวกแม่น้ำยุ่มแม่น้ำย่านย่ำแห้งมากเขาไปเอาเครื่องวัดจับวัตถุนะจับลงหา ไปหาเอายังไงเนาะ พวกซอยพวกเวนนะ โอ้เลยครับเอาเลยครับเอาแล้วครับน้อมแล้วแล้วแล้ว เอาเลย คืนเลยดิหันไหนไอ้ก้อนขามันไหลอีก เชื่อห้อง
บ่ไหลต่ำต้นนี้
ดึงบักเหย้านี่
กลางรู้ป่ะเนี่ย
ไหนคือถึงวะเอาเร็วเอาเร็วเร็ว แล้วลงเปิด
ปิดเบรกเปิดสาย สายอะไรวะ อยู่ปะ เอาแล้วครับนาโทนเอาแล้วปลาไหลครับเยอะ
รุดละ
โอ้ย
ไหลดอเรียนกันเด่น
ตึงรถออกว่ะ
ยังบ่น่ะเนาะ
เปิดมันอยู่ดิ
มันก็ติ้ง
มันกำลังดึง
บอกมันตึงแต่โดนได้นอนๆเขาก็นั่งเบิ่งอยู่ดิ
ก็หยวบนี่หยวบเอา
เขาหาเบรกเสียงดังซื้อดิว่าหั่น
กันหนึ่งก็เป็นจังซั่นว่ะ
เขานึกว่าขาสแตนมันอ่อน เบรกเขาก็เปิดอ่อนเถอะเนาะ โอ้ปลาไหลกูขาดเครื่องเลยคุณ
จังอยู่เอาโซ่นี่นี่นี่
โอ้ยเสียดายครับโอ้ยพวกนี้
เหยื่อปลาไหลขาดครึ่งครับผม
โอ้โห
ครับ ถึงเวลากลับแล้วครับผมเก็บเป็ดเรียบร้อยได้1แต้มครับวันนี้ครับประมาณ3 โลครับ กินไป 4-5 ครั้งครับผม ครับนาโทนวันหลังมาเอาอีกครับ เหยื่อ
เบ็ดมันครับ
ที่ตก
น้องหมากเวทหมาก
ก็ถอดออกก็โยนอ่อยไว้ครับผมอ่อยไว้ วันหลังอีกครับ ขอติดตามคลิปหน้าครับสวัสดีครับ